เอาละครับผม สวัสดีครับ ไม่รู้เสียงจะดังหรือเปล่า แต่ว่ามาเริ่มวันกันครับผม จริงๆวันนี้เรามีหลายอย่างที่ต้องทำมากๆเลย ตั้งแต่เช้าไปจนถึงคืนเลยนะครับ ก็นั่นแหละ มาเรามาดู one day vlog กันนะครับ หลายสิ่งอย่างต้องทำนะครับ มีทั้งธุระของผมแล้วก็ธุระของแบมด้วย ไป here we go ครับผม one day vlog let's go โอเคครับผมก็เป้าหมายแรกวันนี้ที่เราจะไปกันนะครับ ก็คือมศวนะครับ อย่างแรกที่จะทำใน one day vlog วันนี้นะครับ มาเอาเอกสารนะครับ ก็ มาเป็นเพื่อนเฉยๆนะครับ โอเคไปครับ เดินทางไปมศวกัน ซึ่งเราแข็งแรงอยู่แล้ว ฉะนั้นเราจะเดินไปนะครับ นี่ครับผมพอดีครับขอบคุณมากครับ โอ้ถึงที่หลังว่ากากโอ้
ไม่พี่วินเหรอ นี้เลยนะ
<laughs> จริงเหรอ
น้าพี่วินมสวเข้าก่อน ไป
ก็ช้าจำตอนแรกแบบออกมาก่อนแล้ว
อ่ะการที่บอกว่าช้านี่คือการด่าวินมอไซค์ไม่ได้ด่าแบมนะ
นี่ก็ลืมไปว่ามันไม่ใช่การด่าแบบเนี้ยโอ้โห โอเคครับผมเราก็มาถึงจุดเป้าหมายแล้วของเรานะครับมศวมีธุระอะไรอย่างต้องทำนะครับไปครับเดี๋ยวไปรีบทำธุระกัน One day vlog here we go รอแล้วครับไม่มีอะไรตอนนี้รอแบมเข้าไปทำธุระอยู่รอเฉยนะครับนั่งรอแล้วกันโอ้ เดี๋ยววันนี้มีอีกหลายอย่างที่ต้องไปทำนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ แถมนิดนึงเผื่อใครอาจจะยังไม่ทราบนะครับนี่คือคลิปที่เราจะมาทดสอบลองใช้ DJI Osmo Pocket 3 นะครับแต่ว่าเป็นสี Natural แล้วก็ติดไมค์นะครับทุกวันนะเป็นแบบคลิปทั่วๆไปที่เราสามารถลองใช้ได้ในชีวิตประจำวันเรียกว่าชีวิตประจำวันทั่วไปไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบจ๋าแบบไปเที่ยวหรืออะไรแบบนี้นะครับก็ใน Daily Life มันเหมาะไหมสีมันเป็นยังไงแล้วก็เสียงจากไมค์เป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้เราจะได้รู้กันนะครับไมค์ติดอยู่ตรงนี้นะนั่นแหละ โอเคว่าเราก็รอต่อครับ
กาก อุ๊ย
<laughs> โอเคออกมาแล้วครับยังไม่ได้เอกสารหรอกแต่ว่าเดี๋ยวมากินข้าวก่อนจางเขาบอกว่าน่าจะต้องหาอีกสักพักใหญ่ๆนะครับเรามากินข้าวที่โรงอาหารมศวกันเราไม่เคยมาตรงนี้เลยเหมือนกันเคยมาแค่ตรงของมัธยมของตอนที่น้องมาเรียน คนเยอะมาก ไป อะไรคืออาหารที่อร่อยที่สุดที่นี่
ข้าวไก่อบ
แนะนำ
ข้าวไก่อบ
ขอแบบของหวานด้วยเครื่องดื่มด้วย
ข้าวไก่อบ ขอ
เอาแบบที่ดีที่สุดที่นี่เลยนะ
ข้าวไก่อบ
แนะนำมาเลยนะ
เลยไหม
เอาดิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะใส่เกี๊ยวได้นะถ้าชอบ แต่ถ้าไม่ชอบก็ใส่ได้
<laughs> ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะใส่เกี๊ยวได้
ครับผมขอบคุณครับ มาเดี๋ยวมาลองชิมกันเขาให้หมูมาลองกินด้วยนะครับนี่ก็คืออาหารเที่ยงของเราในมศววันนี้นะครับกับที่ที่ผมไม่เคยมาเลยนะครับอ่ะโอเคครับไปกินกัน
เป็น
ไก่คือเหมือนแบบเขาตุ๋นมาจนมันแบบว่าย่อยสลายแล้วครับนุ่มมากน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ไม่เผ็ดเลยแล้วก็ผมเป็นเส้นมาม่านะครับอร่อยดีใส่กระเทียมใส่น้ำมันกระเทียมอะไรเพิ่มได้ด้วย อาหารมหาลัยผมว่ามันอร่อยถูกดีนะทุกที่เลยมหาลัยที่ไหนก็ตาม โอเคขอไปกินแล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายดิแบม อร่อยนะถือว่าดีเลยนะครับผมว่าน่าจะเยี่ยมเลยแต่ว่าให้เยอะมากขาดนิดเดียวถ้ามีน้ำซุปหน่อยน่าจะ perfect เลยขาดน้ำซุปไปนิดเดียวโอเคเดี๋ยวกลับไปรอเอกสารต่อ <laughs> ก่อนที่เราจะกลับไปครับก็แวะมารับเฉาก๊วยนมสดหน้ามศวชื่อดังไงรู้ปะ <laughs> เฉาก๊วยนมสด
ไปทางนู้น
<laughs> อ๋อเหรออะไรครับมันเป็นเฉาก๊วยชื่อดังโอเคเดี๋ยวเรากลับไปนั่งรอเอกสารต่อวันนี้เสร็จกี่โมงเนี่ย ไป เสร็จแล้วครับผมได้เอกสารมาแล้ว
เย้ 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 พอแล้ว
โอเคครับผมไปสถานีต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเอาเอกสารไปส่งกันนะก็นั่นแหละวันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับผมหรอกแต่มันเป็น one day vlog ก็เราจะตะลุยกันไปนะครับทำไปหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับไปด้วยกันนะจ๊ะคือวันนี้ที่คลิปมันลงอ่ะก็คือวันเสาร์ใช่ไหมคลิปนี้เพิ่งถ่ายเมื่อวานโอเคไปต่อกันครับผม อะไรไม่รู้เข้าตาไม่หน่อยซ้ายซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
นี่ขวา
<laughs> โอเค จะมาเถอะ
กาก
อุ้ย เนี่ยหมวกติด หมวกมันติดครับปิดประตูแล้วมันทับหมวก โอ้ยหัวโขก นะ
กี่วันแล้วอ่ะ
ฮะ
มันกี่วันแล้ว
อาทิตย์เดียวเอง โอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่กระทรวงการศึกษาแล้วเดี๋ยวมันจะถ่ายไม่ได้นะครับมันเป็นสถานที่ราชการก็นั่นแหละครับมายื่นเอกสารที่นี่อู้ไปได้เสร็จธุระนะครับเจอกันครับผม เรียบร้อยครับผมเราเสร็จจากกระทรวงการศึกษาแล้วนะครับก็ส่งเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนะครับเราจะไปเดินเล่นแล้วนะครับสำเพ็งนะครับเดี๋ยวไปเดินเล่นสำเพ็งนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเรียกแท็กซี่ไปเพราะว่าดูจากตรงนี้มันใช้เวลานานนะถ้ารถเมล์มันวนหลายต่อเหลือเกินนะครับก็เดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปสำเพ็งกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปตัดผมอะไรต่อแถวบ้านนะครับ อ่ะโอเค ไปครับ let's go to สำเพ็ง โอเคครับผมเราก็มาอยู่ที่คลองโอ่งอ่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวเดินตรงนี้ย้อนกลับไปนะครับในสำเพ็งย้อนกลับไปครับเป็นเดินเล่นนะครับก็ดูบรรยากาศกันไปนะครับกับ one day vlog วันนี้นะพักผ่อนแล้วเดี๋ยวดึกๆเย็นๆไปตัดผมนะครับแถวบ้านนะครับเราก็กลับบ้านนะครับผม เมื่อกี้ต้องบอกว่าประสบการณ์การนั่งแท็กซี่มาเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเหมือนแบบเขาไม่ค่อยรู้ทางอ่ะผมก็เลยบอกทางแต่พอบอกทางเขาก็ขยับขับเลยทุกรอบเลย <laughs> บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหน่อยครับมันจะไปเลยเลี้ยวขวาเนี่ยแบบเลยอีก90 เมตรเลี้ยวขวามันแบบเลยแล้วขับค่อนข้างเร็วด้วยคือระยะทางมันเท่ากันเลยนะครับจากที่เราขาไปที่ ตรงกระทรวงศึกษาคือระยะทางเท่ากันแต่ว่าขาไปกระทรวง50ขากลับ80เอะอะลุงแกขับเลยขับเลยขับเลยอย่างเดียวเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินดูกันไป <laughs> แฟชั่นยุคใหม่ยังไปไม่ถึงมาเลเซียเลย <laughs> ทำไมจากสยามเรามาอยู่สำเพ็งไม่เป็นไรหรอกสอเสือเหมือนกัน ขอตะกร้าใบหนึ่งได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ซื้ออะไรอยู่อ่ะ ซื้ออะไรอ่ะ
กิฟค่ะ
กี่อันอ่ะ มีกี่ผมอ่ะ
<laughs> มีกี่หัว
<laughs> เออมีกี่หัว
มีกี่ผมอะไร
มีกี่หัว
เนี่ย ภาษาไทยเราไม่แข็งอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว
มีกี่หัว
รบกวนนะคะ
มีกี่หัว
สอง
จริงเหรอไหนหัวหนึ่ง <laughs> เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
สองหัว <laughs> แค่นี้ก็ดูไม่ออก
คือ
พระอาทิตย์ไงพระอาทิตย์มี
โอเคพระอาทิตย์ตัวพระอาทิตย์ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เราเสร็จจากที่สำเพ็งแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านนะครับผมยังมีอะไรที่ต้องทำที่บ้านอยู่นะครับเดี๋ยวว่าไปเตรียมตัวไปออกทริปนิดนึงนะครับเอาล่ะ ทำไมหมามันพุ่งมาทางเราอย่างนั้นวะน่ากลัวจังโอเคไปเลยกลับบ้านครับผมเราเดินจากหางมาหัวนะมันก็เลยมาจบที่หัวนะไปกลับบ้านครับ หลังสุดไปน้อง กลับมาถึงบ้านนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวไปตัดผมกันไปครับ ร้อยหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านแถวบ้านนะที่ผมเก็บกินมาตั้งแต่เด็กนะครับ อยู่ตรงข้ามร้านตัดผมพอดี ร้านเย็นตาโฟมันปิดครับก็เลยมากินที่นี่นั่นแหละครับไปเดี๋ยวไปตัดผมกันต่อนะครับโอ้อร่อยเยอะด้วยขำอะไร
ฮัลโหล ตลกอ่ะ
ทำไงนะ โอเคครับเดี๋ยวไปตัดผมกัน อดกินเย็นตาโฟเลย
ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ไม่เติมน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล Anti-aging วิตามินเข้มข้นเพื่อการชะลอวัยถึงขีดสุด ที่เธอคอยมาคิดถึงเขา
โอเคครับไปเดี๋ยวเรากลับไปตัดคลิปนี้แหละนะครับเราก็ลงพรุ่งนี้นะครับไปเจอกันครับผมเดี๋ยวคืนนี้มีอีกอีเวนต์หนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ
อีกหนึ่งอีเวนต์คือ
เตะบอลไง
ซื้อให้
ขอบคุณครับ ไม่มีนะครับอีเวนต์ฟุตบอลตัดไม่เสร็จนะครับตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง ยังนั่งตัดอยู่เลยตามนั้นสำหรับคลิปวันนี้นะครับ1วัน vlog ก็น่าจะจบประมาณนี้นะจริงๆเดี๋ยวตัดคลิปต่อนะครับแต่ก็น่าจะจบคลิปตรงนี้แหละนะครับก็ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มของ DJI Osmo Pocket 3 ก็ผมจะใส่ ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะลงก่อนนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลงลิงก์นะครับไว้ในคอมเมนต์อย่าลืมเข้าไปดูกันได้สำหรับคนที่สนใจอยากจะดูรีวิวเต็มนะครับเทียบ Osmo Pocket 1 2 รวมถึงประสบการณ์การใช้งานจริงลงสนามจริงทุกอย่างนะครับไปดูได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนกับ DJI Osmo Pocket 3 และ One Day Vlog บ๊ายบายสวัสดีครับ ตัดคลิปต่อครับ ชีวิตจริงยังไม่เสร็จครับ เจอกันครับ